สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาชมสวน แล้วเก็บผักคะน้านะคะ ไปผัดเนื้อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนกันก่อนนะ คะน้าค่ะ พี่ปลูกแซมกับต้นสตรอเบอรี่นะคะ สวยงามมากค่ะ วันนี้นะคะจะสอนลูกฝรั่งนะคะ ให้ทำอาหารไทยเนาะ ลูกชายนะคะ เขาจะได้เรียนรู้อาหารไทยทำยังไงนะ ให้เขาช่วยผัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสตรอเบอรี่กันด้วยนะคะ ที่ไม่ได้เก็บเลยนะ มัวแต่ยุ่งยุ่งนี่เขาแห้งหมดแล้วนะ เหลือนิดหน่อยเดี๋ยวเราเก็บนะคะ เก็บสตรอเบอรี่เก็บผักเสร็จแล้ว เราเข้าห้องครัวกันเลยนะคะ แล้วเราก็มาผัดคะน้ากันนะคะ เครื่องปรุงก็อย่างที่เห็นนะคะ คงไม่ต้องบอกเนาะ ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้ว ให้น้ำมันร้อนหน่อยๆเนาะ แล้วก็ใส่กระเทียม ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อสับมาใส่นะ ใครชอบหมูก็ใส่หมูนะคะ แต่พี่มีเนื้อสับเนาะ พี่ก็ใส่เนื้อ แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่เข้าไปเลยค่ะ น้ำตาลนะคะ แบบไหนก็ได้ แล้วก็ผงเครื่องเทศนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ใส่คะน้าของเราได้เลยค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ได้ที่แล้วเราก็เติมพริกไทย พี่เอาพริกไทยขาวนะคะ ให้เผ็ดไปหน่อยนึง ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกได้นะ สุดท้ายก็เพิ่มความหอมจากหอมเจียวนะคะ หรือใครมีกระเทียมเจียวก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชิมได้นะคะ อร่อยด้วย เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ